แม่ไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะ ถึงคุณจะโทรมาหลอกว่าเดี๋ยวจะทำสัญญาเดี๋ยวจะน่าจะดีแล้วคุณก็ไม่มาเนี่ย บอกให้คุณรู้เลยนะคะ ว่าแม่ไม่เคยเสียใจเลยค่ะ ที่คุณมาหลอกเรานะคะ ดีใจด้วยซ้ำจะได้ไม่ต้องไป เราจะได้เอาเวลาตรงที่คุณคุณจะหาเราเนี่ย ไปรับงานอื่นดีใกล้ๆดีกว่านะคะ คือคุณวางแผนมาเนี่ย บอกเลยได้ค่ะ ว่าแผนคุณไม่สำเร็จนะคะ คุณไม่ต้องหลอกแม่นะคะ แม่ไม่ได้เสียใจอะไรเลย <laughs> กลับดีใจด้วยซ้ำนะคะ เราไม่ได้เสียอะไร ถ้าสมมติว่าคุณหลอกให้เราไป แล้วเราไปตั้งเวทีเราเล่นแล้ว เราไม่ได้เงินน่ะ นั่นแหละ เราเสียใจนะคะ เราพาศิลปินไปแล้วเราไม่ได้ตังค์เราเสียใจ แต่เนี่ยบอกเลยนะคะ ที่คุณหลอกเราเนี่ย ไม่ได้เสียใจอะไรเลยค่ะ เราดีใจมากเลยค่ะ ที่คุณไม่เอาเนี่ยนะคะ อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คณะแม่ค่ะ ที่ชุมพวงนะคะ นะคะ บอกให้เลย ไม่ เขาไม่ได้ประจำหรอกค่ะ แล้วแม่ก็คิดว่างานนี้มันไม่จริง แต่แม่ก็เล่นตามแผนเขาไปอย่างนั้นแหละค่ะ เชื่อไหมคะ อยากฟังไหมจะเล่าให้ฟัง แต่ห้ามห้ามตัดไปลงนะ ไม่ชอบตอนตัดไปลงนี้แหละ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่าอะไร ไม่เล่าดีกว่า เขาชอบตัดนะคะ แค่บอกแค่นี้พอ จริง เราไม่เคยเสียใจนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ลิเกโหยหางานนะคะ หาก็ไป ไม่หาเราก็อยู่บ้าน แค่นั้นแหละค่ะ ตัดแน่เออไม่เล่าหรอกค่ะ <laughs> อุ้ยขอบคุณคุณเก๋ค่ะ คุณเก๋ให้หัวใจแล้วคุณอีกแล้ว ไม่เล่าดีกว่า ให้อยากรู้กันอยู่งั้นน่ะ แค่จะบอกแค่นี้แหละค่ะ อืม ไม่ต้องเล่าหรอก แค่บอกแค่นี้แหละว่า แผนคุณไม่สำเร็จเลยนะคะ เราไม่ได้เสียใจเลยที่เราไม่ได้ไป
คุณหาไว้นานเข้าไปหมดเลย
แล้วก็จะบอกให้นะคะ ที่คุณหาไว้น่ะ แล้วคุณไม่เอาเราอะ
อ๋อรู้ว่า
งานเราเข้าหมดเลย <laughs> เราดีใจมากเลยค่ะ ได้เล่นงานใกล้ๆนะคะ รับใช้เจ้าภาพที่เขาอยากได้เราจริงๆนะคะ คุณไม่ต้องมาวางแผนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แผนคุณไม่สำเร็จ <laughs> อยากจะหัวเราะฟันหักจริงๆเออดูไม่ไม่ได้อยากได้เงินของคนพวกนี้ด้วย จริง ไม่อยากไปอยู่แล้วด้วย ไปถามลิเกทุกคนได้เลยนะคะในคณะ เวลาใครโทรมางานไกลๆแม่บ่นทุกงานไอ้พวกนั้นบอกอย่างงอแงที่ยายแอมอะจะพูดแม่อย่างงอแง